ของคู่ชลบุรีก็คือการเล่น combination play ของกองหน้าชลบุรีครับ ซึ่งลูกนี้ก็จะเป็นประตูชัยของชลบุรีด้วยครับ
ครับ สวิตช์บอลอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนแกนนะครับ <coughs> จากขวามาซ้ายนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ว่าง
ครับ
ดูความสามารถนะครับ
อืม
ตาไวมากนะครับ
เฮ้ย
เล่น combination กับเดนิส ยูเบลซู ลูกนี้ penetrate เข้าไปแทงทะลุช่อง
ใช่
เล่นง่ายมาก นะครับ
อืม
ซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่
อืม
คือผู้เล่นกองหลังอย่าง อดิศรโดนไล่ออกไปด้วยนะ มันก็เลยทำให้การที่จะทดแทนหรือว่ามันก็อาจจะหลุดตรงนั้นไปนิดนึงว่า
ครับ
นี่ครับ พรีเซนเตอร์ เฮลิโอแคร์ด้วยครับ
<chuckles> นี่ครับ เดี๋ยวผมขอหยิบเพิ่ม
เนี่ยเปลี่ยนแกนลูกนี้ครับ
อืม คือ
จำนวนคนมาก
มันเหมือนมีคนล้ำอยู่คนหนึ่งนะฮะ
ครับ
เนี่ยเหมือนมีคนล้ำอยู่
แต่ไม่ได้เล่นใช่ไหมเติมสองข้างเลยครับข้างนู้นก็เติมนะครับข้างขวานะครับ
อืม
เยี่ยมมากจริง นะครับ เปิดเข้าไปในพื้นที่บ้านในโซน 14 นะครับลูกนี้ แทงทะลุนิดเดียวเองนะครับ
หลุดเลยครับ
หลุดเลยครับ
อืม
เล่นเหมือนง่ายเลยนะครับเข้าไปแล้วก็จังหวะเดียวไม่ต้องจับนะครับตวัดยิงตามน้ำไปเลย
ใช่ครับ อืม
ครับ
อืม
ประสานงานก็ได้ลงตัวมากเลยสองคนนี่
นี่ครับ ชี้แล้วครับว่าโยนแน่ๆครับแล้วโยนเลยครับ
ทางขวานี่ก็ขึ้นด้วยนะครับคือถ้าไม่ออกทางนี้ก็ทางนู้นก็
ใช่
พร้อมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ใช้วิธีการทำประตูจากด้านข้างโจมตีด้านข้างนะครับ
ครับ
แล้วก็แทงทะลุช่องนิดเดียวเองครับ
อืม อืม
เฉียบขาดจริงๆนะครับ
ใช่ครับก็ไว้ใจไม่ได้ครับเดนิส มูเรโร